เดี๋ยวติ๋มจะพามาดูวิธีการต้มไข่ยังไง ไม่ให้ไข่แตกนะคะ ระหว่างต้มนะคะ แล้วก็ปอกง่ายไม่ติดเปลือกค่ะ ไข่ใส่หม้อเลยนะคะ แล้วติ๋มก็จะล้างไข่ก่อนนะคะ ให้สะอาดค่ะ ให้เปิดน้ำใส่ล้างๆเทน้ำทิ้ง ก็ใส่ลงไปค่ะ ให้พอดีไม่ต้องเยอะเกินนะคะ ไม่ต้องให้ไข่ลอย เนี่ยค่ะ เอาแค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปตั้ง ไฟกันค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือนะคะ เคล็ดลับก็คือใส่เกลือในไข่ ไม่ได้ทำไข่ออนเซ็นค่ะ แต่ว่าเราใส่ไม่ให้ ไข่แตกแล้วก็บอกง่ายเปลือกไข่จะกรอบมากค่ะ ไข่ในน้ำเนี่ยค่ะ ไม่ได้ว่าต้องใส่บนไข่นะคะ ต้มประมาณสัก10 นาทีนะคะ ไฟแบบกลางๆค่ะ ไม่ต้องให้ ไฟแรงมากนะคะ ไฟกลางๆประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าไข่ไม่แตกเลยนะคะ แล้วก็ปอกง่ายมากค่ะ มาแล้วจ้า ไข่ต้มนะคะ ประมาณ10 นาทีค่ะ ที่ใส่เกลือนะคะ น้ำก็จะใสเหมือนเดิมค่ะ ไข่ไม่แตกเลยนะคะ แล้วเปิดน้ำใส่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาปอกดูกันค่ะ ว่ามัน เปลือกมันจะกรอบมากค่ะ ปอกง่ายมากค่ะ โอเค นี่นะคะไข่ ลูกสวยมากค่ะ จะกินวันละประมาณ3ลูกนะคะ โอ้ยเสียง นะคะ แต่ว่ากินไข่แดงลูกเดียวค่ะนี่ค่ะ เสียงปอกโอ้เปลือกไข่กรอบมากค่ะ ไข่สวยค่ะไม่แตกไม่อะไรเลยสักลูกเลยนะคะต้มหลายลูก โอ้เสียงเคาะนี่กรอบเลยค่ะ เปลือกไข่กรอบปอกร่อนมากเหมือนผลไม้เลยค่ะร่อน นะ ค่ะ ร่อนมากค่ะ สวยค่ะไข่สวยมาก จะกินประมาณ3ลูกค่ะแล้วก็เอาไข่แดงออก กินไข่แดงลูกเดียวค่ะ โอ้นี่นะคะวิธีต้มไข่นะคะให้ไข่สวยนะคะ ไข่ไม่แตกระหว่างต้มค่ะ ไข่ก็จะสุกพอดีเพราะชอบกินไข่ที่สุกนะคะ ไข่แดงไม่กินค่ะไม่ต้องเสียดายทิ้งเลยค่ะ แล้วก็กินไข่แดงลูกเดียวค่ะ เรียบร้อยค่ะ วิธีปอกไข่นะต้มไข่นะคะไม่ให้ปอกแล้วติดเปลือกแล้วก็ไม่ให้ไข่แตกระหว่างต้มค่ะ สวยงามมากค่ะ กินไข่กันตะค่ะ